ลืมอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆลืมน้ำปลาที่สุกัญญาต้มนะคะ <laughs> สุกัญญามีน้ำปลามาใส่ยำแล้วนะคะ ดูชามยำสุกัญญาสิ <laughs> เราก็มาทำกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สุกัญญาก็จะยำของสามีสุกัญญาก่อนนะคะ สุกัญญาก็ใช้มือเลยค่ะ ของสามีสุกัญญาก็ไก่นะคะ ไม่เอาหนังนะคะคุณสามี ต้องมาดูที่กระดูกอ่อนก็ต้องเอาออกให้เขานะคะ ติดมันก็ไม่เอาค่ะ โอเค <laughs> ง่ายๆ สไตล์สุกัญญาละค่ะ ใส่หอมซอย ใส่ตะไคร้หน่อยนึงนะคะคุณสามี แล้วก็ใส่มะเขือเทศให้สวยงามค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปเลยค่ะ สามีสุกัญญาไม่ใส่อะไรเลยค่ะ ก็แค่นี้เลยค่ะ ใส่มะนาวให้นิดนึง เพราะเขากินมะนาวอยู่ ใส่ต้นหอมผักชีให้หน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะของคุณสามี เพราะว่ามันนัวแล้วนะคะ แล้วของสุกัญญาเลยค่ะ กระดูกไก่ก็ไม่ทิ้งนะคะ กระดูกไก่เอาไว้แต่แห่นจ้ะพี่น้องจ้า สุกัญญาก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปเลยค่ะของสุกัญญา แล้วก็ใส่ หนังไก่ แล้วก็ ใส่ทุกอย่างไปเลยค่ะ ง่ายไหมคะ สุกัญญาใส่ขิงแต่สามีสุกัญญาไม่ใส่ขิงค่ะ แล้วก็บีบมะนาวเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อน สองช้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไก่เข้าไปเลยค่ะ โซเลโซเลเข้ากันเลยตัวจ้าบัดทีนี้เนาะยำตะไคร้หอมยั่วๆเลยค่ะ โอ๊ยโอ๊ย <laughs> มือลื่น มือลื่นน้ำมะนาว สุกัญญาก็จะใส่พริกขั่วไปด้วยค่ะ หักใส่เลยนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็เผ็ดแล้วล่ะ สุกัญญาใส่พริกสัก
Allora facciamo a metà. zero settantotto.
พริกสัก
Allora zero settantotto.
อืม ต้องล้างมือด่วนค่ะเพื่อนๆขาดูน่ากินไหมคะ ชิมเลยค่ะ ชิมเลยค่ะ อืม โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้าเช้าเช้า
Ehi, ciao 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 ciao, eh.
<laughs>